สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดณเวลานี้นะครับ ระหว่างสงครามตาลีบันกับอัฟกานิสถาน ที่มีจุดเริ่มต้นอย่างไรนะครับ แล้วทำไมสหรัฐอเมริกานะครับ ที่คอยช่วยอยู่มาตลอดเกือบ 20 ปีนะครับ ต้องถอนทหารออกไปด้วยนะครับ เราจะมาอธิบายกันแบบง่ายๆนะครับ 23 ข้อ 1. ในยุคสงครามเย็น สหภาพโซเวียตนะครับใช้กองกำลังทหารบุกเข้ายึดครองประเทศอัฟกานิสถานเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะครับในปี 1979 ประชาชนอัฟกานิสถานส่วนหนึ่งไม่ต้องการถูกยึดครองโดยโซเวียต จึงตั้งทหารแบบกองโจรขึ้นมา ในชื่อกลุ่มที่ว่ากลุ่มมูจาฮิดีน 2. เป้าหมายของมูจาฮิดีนคือขับไล่โซเวียตออกจากประเทศให้ได้ ซึ่งด้วยความที่สหรัฐกับโซเวียตนั้นต่อสู้กันในสงครามเย็นอยู่แล้ว ฝั่งสหรัฐอเมริกาจึงให้เงินทุนและอาวุธกับกลุ่มมูจาฮิดีนเพื่อเอาไปต่อสู้กับโซเวียต ซึ่งบทสรุปก็คือมูจาฮิดีนทำได้ครับ สามารถไล่โซเวียตออกนอกประเทศได้สำเร็จในปี 1989 3. ปัญหาคืออย่างนี้ครับ มูจาฮิดีนเป็นการรวมตัวกันของคนอัฟกานิสถานหลายแนวความคิด และเมื่อโซเวียตโดนไล่ออกไป อำนาจในการปกครองประเทศจึงว่างลง ทำให้กลุ่มมูจาฮิดีนนั้นจึงแตกย่อยกระจัดกระจายออกไปหลายกลุ่ม ตามแต่ละแนวทางความเชื่อและความคิดของตัวเอง บางคนนะครับอยากให้ประเทศเจริญเหมือนชาติตะวันตก แต่บางคนก็อยากให้กลายเป็นรัฐอิสลามแบบเคร่งครัด 4. ในปี 1994 กองทหารชื่อตาลีบัน ถูกก่อตั้งขึ้นโดยคนตั้งกลุ่มนั้นมีชื่อว่ามูฮัมเหม็ดโอมา หนึ่งในทหารมูจาฮิดีน โดยแนวคิดของเขาก็คือจะนำพาอัฟกานิสถานกลายเป็นรัฐอิสลามอีกครั้ง โดยจะมีกฎบังคับต่างๆอย่างเข้มงวด เช่น ห้ามดูหนัง ห้ามฟังเพลง เด็กผู้หญิงห้ามเรียนหนังสือ และผู้หญิงที่โตแล้วห้ามทำงานนอกบ้าน ยกเว้นแค่อาชีพหมอเท่านั้น รวมถึงผู้หญิงจะต้องใส่ผ้าคลุมอย่างมิดชิด จนเห็นแค่ดวงตาเท่านั้น 5. ปี 1996 กองทัพตาลีบันบุกยึดกรุงคาบูลได้สำเร็จ พร้อมประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศอัฟกานิสถานเป็นอาลามิกเอมิเรต จากนั้นกฎหมายอิสลามอันเข้มงวดก็ได้เริ่มถูกใช้ขึ้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่เพียงแค่ตีกรอบเพศหญิงอย่างเข้มงวดเท่านั้น แต่ผู้ปกครองที่เป็นผู้ชายถ้าหากควบคุมลูกสาวของตัวเองไม่ได้ ก็จะมีบทลงโทษด้วย ตัวอย่างเช่น พ่อของเด็กหญิงวัย 15 ปีคนหนึ่งที่ปล่อยให้ลูกสาวนั้นไปโรงเรียน ปรากฏว่าพ่อคนดังกล่าวถูกกลุ่มตาลีบันนั้นบุกมาสังหารถึงบ้าน เนื่องจากมองว่ามันขัดแย้งต่อคำสั่งของตาลีบัน 6. ความเชื่อมโยงของตาลีบันกับสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในปี 2001 เมื่อเหตุการณ์นายวันวันเครื่องบินชนตึก World Trade Center โดยผู้ประกาศตัวว่าเป็นผู้ก่อการร้าย คือโอซามะบินลาเดน ผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์โดยหลังจากเกิดเหตุบินลาเดนนั้นหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่อัฟกานิสถาน ภายใต้การคุ้มครองของตาลีบัน โดยมีการวิเคราะห์กันว่า กลุ่มอัลกออิดะห์นั้นกับกลุ่มตาลีบัน มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันในฐานะกองทหารอิสลาม 7. สหรัฐสืบทราบมาว่าบินลาเดนนั้นหลบซ่อนตัวอยู่ในอัฟกานิสถาน จึงสั่งให้ตาลีบันนั้นส่งตัวบินลาเดนให้ แต่ตาลีบันนั้นปฏิเสธทำให้ประธานาธิบดีจอร์จบุชประกาศชัดเจนว่า ตาลีบันต้องชดใช้กับเรื่องนี้ 8. วันที่ 7 ตุลาคม ปี 2001 สหรัฐร่วมกับสหราชอาณาจักรบุกโจมตีตาลีบันอย่างรวดเร็ว มีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทำลายที่มั่นของตาลีบันทั่วประเทศ และสุดท้ายใช้ระยะเวลาในการรบแค่1 เดือนเท่านั้น ตาลีบันก็แตกพ่าย ขณะที่บินลาเดนนั้นก็หนีออกจากอัฟกานิสถานไปกบดานที่ปากีสถานแทน 9. ตาลีบันแตกพ่ายแล้วทำให้สหรัฐอเมริกาช่วยประคองให้อัฟกานิสถานนั้นมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาได้ ก่อนที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่สำเร็จในปี 2004 และมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น โดยฮามิดคาไซได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศ 10. สถานการณ์บ้านเมืองก็เดินหน้าต่อไปเมื่อสงครามยุติ อัฟกานิสถานก็ทำมาค้าขายมีเงินเข้าประเทศมากมาย รายงานในปี 2004 ระบุว่าเศรษฐกิจโตขึ้นถึง 30% หากเทียบจากปีก่อน และทิศทางต่างๆก็จะดูดีขึ้นเรื่อยๆ 11. อย่างไรก็ตาม ตาลีบันที่แตกพ่ายไปนานแล้ว ได้รวมตัวกันอีกครั้งเพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง โดยมีจุดประสงค์ที่จะนำพาประเทศและการปกครองด้วยแนวทางในรูปแบบของอิสลามบริสุทธิ์ ไม่มีรายงานว่าพวกเขาสะสมอาวุธได้จากที่ไหน แต่กลุ่มตาลีบันนั้นมีอาวุธครบมือมากขึ้น พร้อมทั้งยังมีกระบวนการฝึกทหารอย่างเป็นรูปแบบ และเมื่อได้กองทัพที่แข็งแกร่งมากพอแล้ว กลุ่มตาลีบันจึงเริ่มทำสงครามแย่งประเทศกับรัฐบาลอัฟกานิสถาน 12. ตาลีบันพยายามปั่นป่วนอัฟกานิสถานอยู่เป็นระยะ เพื่อยึดครองประเทศให้ได้ แต่พวกเขาก็ทำได้ยาก ในเมื่ออัฟกานิสถานนั้นมีสหรัฐอเมริกาคอยหนุนหลังอยู่เสมอ ด้วยพลังอาวุธที่เหนือชั้นกว่ากันมาก ทำให้การยึดครองของตาลีบันนั้นไม่เป็นผล ได้แต่ปั่นป่วนอยู่เรื่อยๆ เป็นระยะเวลานานหลายปี 13. สำหรับประชาชนทั่วไปก็ไม่ได้ชื่นชอบตาลีบันมากนัก โดยเฉพาะผู้หญิง เพราะรู้ว่าถ้าตาลีบันได้โอกาสปกครองประเทศ สิทธิสตรีต่างๆของเธอนั้นก็จะหายไปทันที โดยเอเชียฟาวเดชั่นเคยไปสอบถามและสำรวจประชาชนชาวอัฟกานิสถานว่าเห็นด้วยกับแนวทางการปกครองของตาลีบันหรือไม่ มีถึง 85% ที่ระบุว่าไม่อยากให้กลุ่มตาลีบันนั้นขึ้นมาปกครองประเทศเลย คาตายุนอามาตี ผู้หญิงที่ประกอบอาชีพล่ามในกรุงคาบาล เปิดเผยว่า เรารับไม่ได้หรอก ที่ตาลีบันจะกลับมาทำให้ประเทศของเรานั้นเจอกับฝันร้ายอีกครั้ง พวกเขาทำให้ความทรงจำในวัยเด็กของฉันมีแต่เรื่องราวที่แย่ๆ 14. แต่ตาลีบันนั้นใช้กลยุทธ์การต่อสู้คือเกมรบระยะยาว พวกเขายื้อไปเรื่อยๆ เก็บสะสมกองกำลังทหารของตัวเองเอาไว้ รอสักวันหนึ่งทางฝั่งของอัฟกานิสถานอ่อนแรงเมื่อไหร่ ก็พร้อมที่จะบุกโจมตีในคราวเดียว 15 ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง นั่นเพราะประชาชนสหรัฐอเมริกาไม่เข้าใจว่าอเมริกาจะพยายามคอยอยู่สร้างสันติภาพในอัฟกานิสถานไปถึงไหน ในช่วงระยะปี 2002 ถึง 2020 อเมริกานั้นใช้เงินไปกับสงครามครั้งนี้ ทั้งปกป้องคนอัฟกานิสถานและต่อสู้กับตาลีบัน รวมแล้วเป็นเงินถึง 815,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา และใช้เงินสำหรับสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่โดนทำลายล้างจากสงครามเป็นเงินอีก 130,500 ล้านดอลลาร์ รวมแล้วเป็นเงิน 946,200 ล้านดอลลาร์ ถ้าแปลเป็นเงินไทยแล้วก็เท่ากับ 31 ล้านล้านบาท ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภาษีของคนสหรัฐอเมริกา และไม่ใช่แค่เงิน ยังมีทหารสหรัฐอเมริกาที่เสียชีวิตในอัฟกานิสถานอีกจำนวน 2,355 คน คำถามจึงเกิดขึ้นกับประชาชนว่า ในเมื่อสหรัฐก็สังหารบินลาเดนได้แล้ว และก็อยู่ช่วยอัฟกานิสถานมาถึง 20 ปีแล้ว จำเป็นต้องช่วยปกป้องไปอีกนานแค่ไหน ต้องใช้ทรัพยากรทั้งเงิน ทั้งคนไปกับอัฟกานิสถานอีกทำไม ในเมื่อไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาสู่ประเทศเลย 16 สิ่งที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกากังวลที่สุดคือ ถ้ากองทัพสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกมาจากอัฟกานิสถานแล้ว กองทหารของอัฟกานิสถานจะไม่สามารถต้านทานตาลีบันได้เลย เพราะในขณะที่รัฐบาลอัฟกานิสถานพยายามพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ แต่ฝั่งของตาลีบันสะสมกองทัพเอาไว้ขนาดใหญ่ โดยมีทหารพร้อมรบมากกว่า 85,000 คน คือถ้าถอนตัวออกไป ก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้อัฟกานิสถานนั้นถูกยึด 17 อย่างไรก็ตาม ในตอนที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดี โจไบเดนได้ประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนตอนหาเสียงว่า เขาจะจบสงครามที่มีวันสิ้นสุดนี่ซะ ซึ่งเมื่อได้รับการเลือกตั้งนั้น ไบเดนเขาได้ทำตามคำสัญญาที่พูดไว้จริงๆ เมื่อวันที่ 14 เมษายน ปี 2021 ไบเดนกล่าวว่า เขาจะถอนทหารทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถานในวันที่ 11 กันยายน 2021 และจากนั้นก็จะเป็นภาระหน้าที่ของอัฟกานิสถานเองที่จะต้องดูแลตัวเองแล้ว 18 แผนของสหรัฐอเมริกาคือการถอนออกทหารไปเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม จนออกจากอัฟกานิสถานหมดทุกคนในวันที่ 11 กันยายน ปี 2021 และเมื่อสหรัฐเริ่มถอนกองกำลังออกไปบางส่วนแล้ว นั่นทำให้ตาลีบันนั้นฉวยโอกาสนี้ขนกองทัพ บุกยึดเมืองต่างๆอย่างรวดเร็ว 19 วันที่ 13 สิงหาคม เมืองใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของประเทศ คันดาฮาร์ ถูกยึดวันรุ่งขึ้น เมืองมาซาอิชารีฟ เมืองใหญ่ที่สุดอันดับ 4 ก็ถูกยึด และวันต่อมาเมืองหลวงคาบาลก็ถูกยึดตามไป เท่ากับว่ากลุ่มตาลีบันนั้นใช้เวลาอย่างรวดเร็วมากไม่กี่วันเท่านั้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเริ่มออกจากประเทศ โดยไล่ยึดทุกเมืองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่ประธานาธิบดีอาชาราฟกานีของอัฟกานิสถานที่มาจากการเลือกตั้ง ได้ทำการบินหนีออกนอกประเทศไปแล้ว เช่นเดียวกับประชาชนนับแสนคนที่มีรายงานว่า ต้องการหนีออกจากประเทศเช่นกัน เพราะไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มตาลีบัน 20 โฆษกของกลุ่มตาลีบันรายงานว่าขอรับรองความปลอดภัยของประชาชน เพราะตาลีบันในยุคปัจจุบันไม่เหมือนกับในอดีตอีกแล้ว อย่างไรก็ตามมีรายงานออกมาเช่นกันว่าเริ่มมีคำสั่งให้บริษัทต่างๆไล่ผู้หญิงออกจากตำแหน่งงานต่างๆแล้วด้วยเช่นกัน 21 สำหรับสถานการณ์การเมืองโลกในขณะนี้เป็นที่จับตาว่าประชาคมนานาชาติจะเลือกอยู่ฝั่งเดียวกับรัฐบาลอัฟกานิสถานเดิมที่ถูกโค่นล้มไปหรือจะอยู่กับรัฐบาลของตาลีบัน โดยหนึ่งในประเทศที่ take action ได้รวดเร็วที่สุดนั่นก็คือจีน โดยหวังอี้รัฐบาลต่างประเทศของจีนถ่ายรูปคู่กับอันดุลกานีบาราดาผู้นำกลุ่มตาลีบันคนล่าสุด แสดงให้เห็นถึงจุดยืนของจีนที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของอัฟกานิสถาน 22 และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่ยังพูดถึงก็คือการตัดสินใจเอากองทัพออกมาจากอัฟกานิสถานของสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ เพราะเมื่อสหรัฐอเมริกาเอากองทัพออกมาประชาชนอัฟกานิสถานก็อาจโดนตาลีบันกดขี่อีกครั้ง แต่ถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งถ้าโจไบเดนไม่ยอมเอาทหารสหรัฐอเมริกาออกมาคำถามคือแล้วสหรัฐต้องใช้ภาษีประชาชนตัวเองช่วยเหลือพวกเขาต่อไปอีกนานแค่ไหน 23 ณ เวลานี้สถานการณ์จึงเข้าสู่ความได้เปรียบของฝั่งตาลีบันทุกอย่าง และต้องติดตามกันต่อไปว่าตาลีบันจะเปลี่ยนอัฟกานิสถานนั้นให้เป็นรัฐอิสลามที่เคร่งครัดโดยสมบูรณ์แบบตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งกลุ่ม หรือกลุ่มตาลีบันนั้นจะเดินตามสมัยนิยมให้สิทธิความเท่าเทียมเพศหญิงกับเพศชายเหมือนกับประเทศอื่นๆทั่วโลก ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ถ้ามีคลิปใหม่ๆจากเรา CATBOY แมวเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณอีกครั้งครับ